มาต่อเนื่องกันที่หาดใหญ่ที่สงขลาของเราบ้างดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยปีใหม่ทำยังไงดีจะเป็นการขอบคุณลูกค้าของเรา
อืม ค่ะ
แจกฟรีซะเลยที่อุดหนุนมาตลอดทั้งปี
อ๋อ
ปีนี้แจกฟรีนะครับที่ร้านกล้วยทอดชื่อดังกล้วยทอดป้าออนนะครับเขาแจกกล้วยทอดให้กับลูกค้าเนี่ยกินฟรีครับโดยที่ไม่รับเงินเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่และก็ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนกันมาอย่างยาวนานครับ เมื่อวานนี้นะครับที่บริเวณหน้าทางเข้าสวนสัตว์สงขลาตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับนางออนชุลีถาวรกิจหรือว่าป้าออนอายุห้าสิบเก้าปีพร้อมด้วยนายสุภวิทย์ถาวรกิจห้าสิบเก้าปีเป็นสามีครับตั้งร้านขายกล้วยแขกหรือว่ากล้วยทอดนี่แหละครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ด้วยการใช้เป็นหม้ออลูมิเนียมนะครับทอดแทนกระทะทำให้กล้วยทอดมีความหอมมีความกรอบแล้วก็มีรสชาติที่แตกต่างไปจากร้านอื่นๆ
ค่ะซึ่งสำหรับกล้วยทอดป้าอรนะคะก็เปิดขายมานานกว่า สามสิบ ปี มีทั้งลูกค้าขาประจำและลูกค้าขาจรแวะเวียนมาซื้ออย่างต่อเนื่อง ทอดกันแบบหม้อต่อหม้อจนสามารถสร้างอาชีพเลี้ยงครอบครัว มีบ้านและส่งลูกเรียนหนังสือได้จากอาชีพขายกล้วยทอดเพียงอย่างเดียว และเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ป้าอรจึงได้จัดกิจกรรมแจกกล้วยทอดให้กับลูกค้ากินฟรีเลยนะคะ โดยไม่รับเงิน ซึ่งทำมาต่อเนื่องเป็นปีที่เจ็ดแล้ว
อืม
โดยไม่มีการประกาศหรือบอกล่วงหน้า เน้นแจกให้กับลูกค้าที่ตั้งใจมาซื้อกล้วยทอดไปกินจริงๆ ถือว่าเป็นการคืนกำไร และมอบความสุขเล็กๆให้กับลูกค้าค่ะ
สำหรับป้าออนนะครับคนนี้เลยกล่าวว่าการแจกกล้วยทอดในวันนี้เนี่ยถือเป็นของขวัญปีใหม่ลูกค้าเนี่ยสามารถรับประทานได้ฟรีทั้งวันเอาเท่าไหร่ก็ได้ทำแล้วตัวเองเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขและก็สบายใจมากๆครับอีกทั้งยังได้รับคำอวยพรดีๆจากลูกค้าเนี่ยกลับมาด้วยถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญในการทำมาหากินและก็ตลอดช่วงเช้าเนี่ยลูกค้ายังคงทยอยเดินทางมาซื้อกล้วยทอดกันอย่างต่อเนื่องเช่นกับทุกวันครับเนื่องจากปกติเนี่ยร้านป้าออนจะ จะขายดิบขายดีอยู่แล้วนะครับส่งผลให้กล้วยทอดที่เตรียมเอาไว้สำหรับแจกฟรีเนี่ยหมดลงก่อนเที่ยงแล้วก็ลูกค้าบางส่วนที่มาภายหลังนะครับก็ต้องกลับไปด้วยความผิดหวังแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ชื่นชมในน้ำใจและก็ความตั้งใจดีของแม่ค้าคนดังแห่งเมืองสงขลานะป้าออนร้านกล้วยทอดป้าออนนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวสวนสัตว์สงขลาหน้าทางเข้าป้าออนอยู่ตรงนั้นเลย
อืมค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้ โอ้ป้าออนแจกฟรีอีกไหมคะพรุ่งนี้
หมดแล้ว <laughs> หมดตั้งแต่เมื่อวานเที่ยง
<laughs> ไม่จะได้ไปอ๋อวันเที่ยงใช่ไหมคะไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าปีหน้า
<laughs> ใช่ ใช่
ค่ะ เพราะว่าป้าออนแจกทุกปี
อืม
ใช่ค่ะ